สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักหลังของเดือนเมษายนปี 2567 นี้นะคะธาตุลมได้แก่ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุมนะคะ จะรวมอยู่ในธาตุลมหมดเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า มาดูกันว่า พลังงานความรักของคุณเป็นอย่างไร ขอดูพลังงานตัวตนของคุณก่อนนะ ธาตุลมนะคะ10ถ้วย Emperor คุณเป็นคนที่รักครอบครัวเนาะ เป็นคนที่มีความอบอุ่น มีความใจดีนะคะ หรือว่ามีความพร้อมแล้วที่จะแบบ มีคู่ชีวิต สร้างครอบครัวนะคะ พลังงานของคุณเนาะ เป็นคนที่ มีเป้าหมายในชีวิตนะคะ มีการวางแผนอนาคตของตัวเอง เป็นคนมีไอเดีย มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ หาเงินเก่ง หาเงินได้มาตั้งแต่เด็กนะคะ จะเป็นประมาณนั้นเนาะ แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่นะ ถ้าคุณเป็นเด็กคุณก็มีความแบบ รับผิดชอบที่สูงมากนะคะ บางท่านบางคนเป็นหัวหน้าครอบครัวด้วยซ้ำนะคะนะ มาดูกันว่าพลังงานความรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะ 1ถ้วย 9เหรียญ พลังงานความรักของคุณ The Star เหมือนเพิ่งเริ่มต้นนะ ความสัมพันธ์นะคะ คุณรู้สึกดีๆกับคนคนนี้มากๆ คุณรู้สึกแบบ คุยกับคนนี้อยู่กับคนนี้แล้วรู้สึกเขาใช่ รู้สึกว่าสบายใจนะคะ นะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบเจอกันผ่านโลกออนไลน์ เครื่องมือสื่อสารได้ เจอกันผ่านงานได้นะคะ แต่อาจจะแบบว่า สถานะยังไม่ชัดเจนเนาะ ในเวลานี้นะ คุณรู้สึกดีๆกับเขามากๆเลยอะพลังงานนะคะ ขอขยายไพ่ The Star นะ โอ้ The Wheel of Fortune นะคะ คือบางท่านบางคนเป็นในลักษณะที่แบบ กลับมาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งก็ได้ คือแบบอาจจะห่างกันไปนะคะ แล้วก็วนกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะนะหนึ่งถ้วยเป็นการเริ่มต้นใหม่อะไรแบบนี้นะ มาดูซิว่า เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ King of Cups เด็กถือกระทาแฮงแมนนะคะ คนคนนี้รักคุณ เขารักคุณอยากติดต่อสื่อสารอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ ถ้าคุณอยู่ในช่วงเวลาที่แบบไม่ได้คุยกัน มีปัญหากันไป คนคนนี้เขา คิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณค่อนข้างเยอะหนักมากนะ อยากพูดอยากคุยอยากกลับมาขอโอกาสนะคะนะ เนี่ย เขาอยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะ ขอดูพลังงานความรู้สึกของคุณสักหนึ่งใบนะ The Moon นะ เป็นอะไรที่คุณรู้สึกคลางแคลงใจรู้สึกคลุมเครือใจกับความสัมพันธ์นี้มากๆเลยนะ เขาไม่ชัดเจนกับเราไหมนะคะเขาทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ ระแวงกังวลใจอะไรแบบนี้ แล้วณเวลานี้ถ้าเกิดคุณและเขาไม่ได้คุยกันนะนกรู้สึกว่าคุณก็ยังคิดเกี่ยวกับเขาอยู่เขาก็คิดเกี่ยวกับคุณอย่างหนักเหมือนกันนะคะ มาดูซิแล้ว ตัวเขาเนี่ย จะทำอย่างไรนะคะเขาเป็นคนทางไกลได้นะคนคนนี้มีชาวธาตุไฟธาตุดิน ราศีมีน คนวันพฤหัสนะคะชาวราศีกุมขึ้นมา เขาจะทำยังไงคะอุ้ยเขาจะติดต่อคุณมานะคะเพราะว่า มีความรู้สึกว่าเขา อดทนไม่ไหวอีกต่อไป เขาน่าจะคิดถึงคุณหรือเขาอึดอัดใจที่ไม่ได้คุยกับคุณนะคะ เขาเหมือนอึดอัดใจที่ไม่ได้คุยกับคุณน่ะเขาจะติดต่อคุณมานะคะเนี่ยเขานิ่งไปนานเนาะบางท่านบางคนนิ่งไปนานนะคะชาวธาตุดินขึ้นมานะแล้วก็มีชาววันจันทร์ เสียใจรู้สึกผิดอยากขอโทษนะคะในเวลานี้นกรู้สึกว่าเขาคาดเดาคุณไม่ออก อาจจะเป็น พลังงานของคุณเนี่ยนะมีความสุข คือคุณอาจจะไม่ได้แบบแสดงออกมานะคะว่าคุณรู้สึกอย่างไร เขาคาดเดาคุณไม่ออกแล้วเขายังมีความรู้สึกที่ สนใจคุณมากๆมองว่าคุณยังมีเสน่ห์นะคะเป็นคนที่เก่งมีความสามารถฉลาดอะไรอย่างเงี้ย เขาอะอยากกลับมาขอโทษขอโอกาสจากคุณนะพลังงานไพ่5ถ้วยอะเหมือนรู้สึกคิดถึงเนาะ ขอดูหน่อยสิคะ เขาจะทำยังไง6เหรียญ เขาจะกลับมาใส่ใจคุณมากขึ้นสนใจคุณมากขึ้นนะคะบางคนน่ะอาจจะไม่ได้ เลิกกันหรอกแค่เงียบนิ่งหายกันไปนะคะ เขาไม่สนใจคุณมากพอนะคะก่อนหน้านี้นะตอนนี้จะกลับมาใส่ใจคุณมากขึ้น นะรู้แล้วว่าคุณน่ะสำคัญที่สุดรู้แล้วว่าคุณน่ะ ดีกับเขา ให้โอกาสเขา รักเขาอะไรแบบนี้คือณเวลานี้นะนกรู้สึกว่าเขารู้ใจตัวเองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ใช่เป็นคนที่แบบว่าดีที่สุดอะไรแบบนี้นะเขารักคุณที่สุดประมาณนี้หรือเขาอาจจะรู้ด้วยว่าตัวคุณน่ะ รักเขาดีกับเขามาตลอดนะ The Fool การเริ่มต้นใหม่เนาะ คนคนนี้อาจจะดูเจ้าเสน่ห์เจ้าสำราญดู รักอิสระนะคะไม่ให้ความชัดเจนกับเราชอบการเดินทางชอบการท่องเที่ยวก็ได้หรือความรักครั้งนี้จะเป็นแบบ ความรักในรูปแบบใหม่ที่คุณไม่เคยเจอก็ได้นะคะ เจอกันผ่านการท่องเที่ยวผ่านการเดินทางได้ คนคนนี้ค่ะ เขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ เขาไม่ชัดเจนกับคุณเนาะก่อนหน้านี้นะคะ ตอนนี้คืออยากเริ่มต้นใหม่แล้วก็จะติดต่อสื่อสารคุณมาขอขยายไพ่2ดาบนะ3ดาบ บางท่านบางคนนะคะ คนคนนี้ให้เราเป็นตัวเลือก หรือว่าเขาไม่ได้มีเราคนเดียว มีการคบแบบ คบซ้อนอย่างนี้ได้นะ หรือว่าการที่เขาไม่ชัดเจนกับเราอะทำให้เราเจ็บปวดก็ได้ เขาทำร้ายจิตใจเราได้นะคะ หรืออาจจะทำร้ายกันทางคำพูดได้นะ ในเรื่องของ เป็นไพ่ดาบอะ การกระทำคำพูดนะคะ ที่แบบทำร้ายจิตใจกันเนาะ เหมือนจะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ ขอไพ่สรุปหน่อยนะ6ถ้วยเนี่ย เป็นรักต่างวัยได้ เป็นคนเก่าๆ คนที่ยังผูกพัน ยังคิดถึงกันนะคะ เขาจะกลับมาง้อคุณอย่างแน่นอนนะ พลังงานไพ่ใบนี้คือ จะมาตามคุณอะ ทนคิดถึงคุณไม่ไหวนะคะ กลับเข้ามาในชีวิตคุณ อยากมีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ เขายังไม่ยอมแพ้นะ คนคนนี้จะเดินทางมาหาคุณหรือ เขาเตรียมการแล้วนะคะ ที่จะแบบเข้าหาคุณ ดูเขาแบบมีความตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นมากๆกับการเข้าหาคุณในครั้งนี้นะคะ ก็บอกว่าความรักครั้งนี้ค่ะ ยังได้ไปต่อ คุณจะได้กลับมาเคลียร์ใจกันนะคะ มีข่าวดีเกิดขึ้นในความรักครั้งนี้อย่างแน่นอน พลังงานไพ่สี่ไม้นะคะ เป็นพลังงานของ การคอมมิตเมนต์ การตกลงปรงใจนะคะ มีสถานะที่ชัดเจน ในความรักครั้งนี้ด้วยนะ แล้วก็ดูเหมือนเขาจะมีความพร้อมมากๆกับความรักครั้งนี้นะคะ พลังงานของไพ่ The Chariot นะ เป็นนักเดินทาง เป็นคนในเครื่องแบบ เป็นคนทางไกลชาวต่างชาติได้นะคะ มีพลังงานของชาวธาตุน้ำ ขึ้นมาด้วยนะ นักกีฬา คนที่ชอบความเร็วอะไรอย่างเงี้ย ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางนะคะ ขอดูนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรให้กับชาวธาตุลมบ้าง ในความสัมพันธ์นี้ 8ถ้วย 4เหรียญ เห็นไหม ในวันที่คุณถอยห่างหรือว่า คนที่ห่างหายคุณไปอ่ะ เขายังไม่ปล่อยคุณออกจากใจนะคะ เขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่เนาะ Queen of Swords ไพ่บอกว่าอยู่ที่การตัดสินใจของชาวธาตุลมเลยนะคะ เพราะว่า คุณอยากจะไปต่อหรือคุณ ไม่อยากจะไปต่อก็ได้ แต่เขาจะกลับมา เพราะว่าในบางท่านบางคนนะคะ ชาวธาตุลมนกรู้สึกว่าคุณไม่ได้มีความมั่นใจกับเขาแล้วเหมือนกันนะ ขึ้นไพ่สี่เหรียญ คุณมีความรู้สึกแบบ รักตัวเองมากๆ แล้วก็เซฟหัวใจตัวเองมากๆกับคนคนนี้ พลังงานชาวธาตุไฟขึ้นมานะคะ ธาตุลมขึ้นมา พลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ นกรู้สึกว่า ไพ่อยากจะบอกคุณว่า คุณมีอำนาจในการตัดสินใจ ถ้าคุณไม่แน่ใจแต่คุณยังรักเขาอยู่ คุณสามารถที่จะ ให้เขาพิสูจน์ตัวเองได้นะคะ คุณมีอำนาจที่สุดในตอนนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะ ขอดูอีกใบหนึ่งแล้วกันนะ อุ้ย ขออภัยค่ะ กล้องขยับ เด็กถือถ้วย ให้บอกว่ากลับมาครั้งนี้นะคะ เขาค่อนข้างชัดเจนนะ เขาจะชัดเจนกับคุณ จะยุติธรรมกับคุณ อย่างแน่นอน อย่างที่บอกแหละว่าไปต่อได้นะคะ ถ้าคุณยังรักเขา แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาแล้ว หรือคุณรู้สึกว่าเราไม่มั่นใจ เราไม่ไปต่อก็ได้ หรือบางคนอาจจะให้เขาพิสูจน์ตัวเอง ให้เรารู้สึกเชื่อมั่นในตัวเขาก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ชาวธาตุลมขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณมากมายเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ